ก็อยากขอให้ข้อคิดสำหรับนักปฏิบัติ เนื่องในการฝึกมโนมยิทธิ แล้วก็ ให้ข้อคิดสำหรับครูผู้ปฏิบัติ การฝึกมโนมยิทธิที่เราปฏิบัติกันอยู่ในปัจจุบัน จะถือว่าเป็นมโนมยิทธิโดยตรงก็ไม่ได้ หรือว่าจะถือว่าเป็นหลักของวิชาสามโดยตรงก็ไม่ได้ ทั้งนี้ต้องทราบว่าเป็นวิชาบวกกันทั้งสองประการ ทั้งมโนมยิทธิ และวิชาสาม ฉะนั้นการปฏิบัติ จึงจะเห็นว่าแตกต่างกับการปฏิบัติที่แล้วแล้วมา ในอันดับแรกนี้อยากขอให้ข้อคิดสำหรับนักปฏิบัติก่อน ผู้เริ่มเข้ามาปฏิบัติ อาจจะมีความรู้สึกว่าการปฏิบัติแบบนี้แตกต่างกับที่อื่นมาก หรือว่าโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่นี่เองก็เช่นเดียวกัน ไม่เคยปฏิบัติมาก่อน นั่นก็คือ การปฏิบัติให้ถืออารมณ์จิตมีความรู้สึกเป็นสำคัญ จุดนี้แหละเป็นจุดที่หนักที่สุดสำหรับนักปฏิบัติใหม่ แล้วก็ที่มีกำลังใจไม่สมบูรณ์ เพราะว่าการปฏิบัติแบบนี้ ถ้าหากว่าเราไม่มั่นใจในจิต ก็อาจจะมีความรู้สึกว่านั่นมันเป็นอารมณ์คิด ที่ลวงใจตนเองเป็นสำคัญ ความจริงเรื่องนี้มันไม่จริงไม่จังอะไรขึ้นมา มันเป็นเรื่องสมมติขึ้น เช่นที่ครูผู้ฝึกถามว่าเวลานี้เห็นอะไรบ้าง ท่านก็ตอบว่าไม่เห็น แต่ความจริงมันไม่เห็น นี่ครูผู้ฝึกถามว่ามีความรู้สึกของจิต จิตมีความรู้สึกว่ามีอะไรอยู่บ้าง ไปถามความรู้สึกของจิต นักปฏิบัติใหม่ หรือว่าท่านที่ยังไม่ได้มาก่อน อาจจะไปนั่งนึกว่าเอ๊ะ นี่จะมาปฏิบัติแบบบ้าๆบอๆอะไรกันแบบนี้ อยู่ๆก็จะให้มานั่งนึกถึงความรู้สึกของจิต แต่ความรู้สึกของจิตนี่มันจะนึกอะไรก็นึกได้ จะวาดภาพแบบไหนก็วาดได้ตามอัธยาศัย นี่ความรู้สึกตามกฎธรรมดาเป็นอย่างนี้ แต่ความจริงขอท่านบรรดาท่านนักปฏิบัติทั้งหลายโปรดทราบ ว่าถ้าจิตของเราอยู่ในสภาพอารมณ์ที่เป็นสมาธิ และการที่เจริญสมาธิให้ดีนั้นก็ต้องอาศัยกำจัดนิวรณ์5ประการให้สิ้นไป โดยเฉพาะอย่างยิ่งขณะที่เริ่มต้น ผู้ฝึกจะให้คำแนะนำ ยาวหรือสั้นนั้นไม่สำคัญ ขอให้ท่านรวบรวมกำลังใจของท่านตัดสินใจไปตามนั้นทันที แล้วก็เชื่อชนิดที่เรียกว่ายอมรับความเชื่อแบบโง่ๆ ที่คำว่าโง่ก็หมายความว่าเราจะได้พิสูจน์ความจริงกัน ว่าที่ผู้ฝึกเขาแนะนำมาแบบนั้นน่ะมันจะเป็นผลดีผลชั่ว หรือมีผลข้างหน้าเป็นประการใด โดยไม่นึกถึงเรื่องอื่นใดทั้งหมด ตั้งใจคิดไตร่ตรองไปตามคำแนะนำของท่านผู้ฝึก แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่ง <coughs> อารมณ์จิตอย่าปักให้แน่นจนเกินไป ขณะที่รับฟังไปกำหนดรู้ลมหายใจเข้าออก บังคับจิตให้มันอยู่ในขั้นลมหายใจเข้าหายใจออก แล้วก็ฟังไปด้วย ฟังไปด้วยแล้วก็พิจารณาตามไปด้วยการพิจารณาตามให้พิจารณาตามเฉพาะจุดที่ผู้แนะนำแนะนำให้ หลังจากนั้น ขณะที่ผู้แนะนำแนะนำเสร็จ เพราะว่าต่อแต่นี้ไป ให้ใช้เวลาปลอดเสียงครึ่งชั่วโมง ตอนนี้ท่านก็ต้องใช้กำลังจิตแบบนี้ อันดับแรกทำจิตให้สบาย ไม่มีเวรไม่มีภัยกับใคร และก็ไม่ถือว่าคนนั้นพวกนั้นคนนี้พวกนี้เราดีกว่าเขาเราเลวกว่าเขาเราเสมอเขา พวกนั้นเป็นซ้ายพวกนี้เป็นขวาพวกนี้เป็นกลางพวกนี้เป็นประชาธิปไตยพวกนี้เป็นเผด็จการพวกนี้เป็นคอมมิวนิสต์ ในวงการของศาสนาไม่เกี่ยวข้องกับการเมือง วางอารมณ์เสียให้หมด ใครจะเป็นอะไรมาจากไหนก็ช่าง มีความรู้สึกอย่างเดียว ว่าคนที่มานั่งรวมกลุ่มกับพวกเรานี่เป็นพวกของเรา เรามีความรักเขาเท่ากับรักตัวเรา เราสงสารเขาเท่ากับสงสารตัวเรา เรายินดีในความดีของเขาเหมือนกับเราได้ดีด้วย เราจะมีอารมณ์วางเฉยในเมื่อเหตุบางอย่างไม่เกิดขึ้น ซึ่งเป็นกฎธรรมดาที่ป่วยไข้ไม่สบายดิ้นตุงตึงตังโตมตาม หรือว่ามีใครจะทำอารมณ์ไม่ขัดข้องในใจบางอย่างซึ่งเป็นที่ไม่ถูกใจเรา ตอนนี้ระวางเฉยถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาจิตมันก็เป็นสุข แล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งนักปฏิบัติที่เขามีผลดีแล้วก็แจ่มใสเร็ว นั่นเขาเป็นผู้ทรงศีลบริสุทธิ์ คำว่าศีลบริสุทธิ์นี้ไม่ใช่จะมาบริสุทธิ์กันเวลาปฏิบัติ ต้องบริสุทธิ์กันตลอดมา มีบางท่านทรงศีลห้าบริสุทธิ์ บางท่านทรงศีลแปดบริสุทธิ์เป็นปกติเรื่องของศีลนี่มีความสำคัญมีเกณฑ์บังคับ ถ้าทรงศีลห้าบริสุทธิ์อารมณ์จิตของท่านจะทรงได้ถึงขั้นพระโสดาและสกิทาคามี ถ้าทรงศีลแปดบริสุทธิ์อารมณ์จิตจะทรงได้ตั้งแต่พระอนาคามีไปถึงอรหัตผล แต่ว่าสำหรับฆราวาสได้ถึงแค่อรหัตมรรค ถ้าถึงอรหัตผลวันนี้ถ้าไม่บวชช่วงนี้นิพพาน สำหรับพระมีศีล227อยู่แล้ว เป็นอันว่าอารมณ์ใจของท่านนักปฏิบัติที่มีความสำคัญ ก็คือมีพรหมวิหารสี่มีจิตรักสงสาร ไม่ช้ายินดีเมื่อเพื่อนได้ดีวางเฉยในเมื่ออุปสรรคเข้ามาถึงถือว่าเป็นเรื่องธรรมดา มีศีลบริสุทธิ์ แล้วก็นอกจากนั้นขณะที่ทรงอารมณ์จิตในด้านสมาธิ หรือใคร่ครวญตามที่ครูบาอาจารย์แนะนำ ก็จะจิตจะต้องไม่คล้องอยู่กับอารมณ์หนึ่งความรักในรูปสวย ในเสียงเพราะในกลิ่นหอมในรสอร่อย การสัมผัสระหว่างเพศ สำหรับนิวรณ์ห้านี้นักฝึกใหม่ๆจะตัดเฉพาะเวลาที่กำลังฝึกอยู่ก็ได้ แต่ถ้าฝึกไปแล้วถ้าจิตทรงฌาน ถ้าอารมณ์ อย่างนี้เข้ามายุ่งกับใจฌานก็เสีย นั่นเป็นข้อที่หนึ่งนะ จิตวางเฉยในรูปสวยเสียงเพราะกลิ่นหอมรสอร่อยสัมผัสระหว่างเพศ แล้วก็จิตต้องไม่คล้องแวะกับความโกรธความพยาบาทที่มีมาในกาลก่อน และจิตจะไม่ยอมให้ง่วงเหงาเหานอนจะมีใจจะเบิกบานอยู่เสมอ อารมณ์ที่เราคิดเราพิจารณารู้ลมหายใจเข้าออกต้องทรงตัว ไม่ยอมให้อารมณ์อื่นเข้ามาเกี่ยวข้องกับสิ่งที่เราต้องการ หมายความว่าครูบาอาจารย์เขาแนะนำแบบไหนเราปฏิบัติแบบนั้นให้จิตมันอยู่จุดนั้น ไม่แลบไปสู่อารมณ์อื่น ในบริการที่ห้าไม่สงสัยในคุณธรรมที่เราปฏิบัติ เป็นอันว่าการห้าอย่างนี้คือหนึ่งการพอใจในรูปสวยเสียงเพราะกลิ่นหอมรสอร่อยสัมผัสระหว่างเพศ เพื่อความโกรธความพยาบาทความง่วงจิตฟุ้งซ่านไม่บังคับจิตไม่อยู่ แล้วก็มีความสงสัยอย่างใดอย่างหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับจิตของท่านผลการปฏิบัติของท่านไม่มีเลย ปฏิบัติไปสักกี่แสนปีก็ไม่มีผล อันนี้นักปฏิบัติทุกคนจะต้องทรงอารมณ์ให้ได้ที่เห็นว่าเขาทำมาประเดี๋ยวเดียวเขาได้เนี่ยเขาคุมอารมณ์เขาอยู่ แล้วก็ได้ดี ตอนนี้เราก็มาพูดกันด้วยว่า ต่อไป ว่าทำไมครูบาอาจารย์จึงได้แนะนำ ให้ใช้ความสัมผัสของจิตคือความรู้สึกของจิต ว่าเวลานี้มีความรู้สึกว่าเห็นอะไรบ้าง ใช้ความรู้สึกไม่ใช่ตาเห็นก็จงอย่าลืมว่าเวลาเราทำเรานั่งหลับตาเสร็จแล้วนี่ ในเมื่อเรานั่งหลับตาแล้วเราก็ต้องใช้อารมณ์ของจิต เพราะการฝึกนี่เป็นเรื่องของจิตเป็นการฝึกจิต เขาถามว่ามีความรู้สึกว่าเห็นสีอะไรบ้างไหม เห็นพระพุทธเจ้าไหมเห็นเทวดาองค์นั้นไหมเห็นเทวดาองค์นี้ไหมเห็นพระจุลามณีไหม ตอนนี้ถ้าจิตของเราเป็นสมาธิจริง ความรู้สึกมันจะบอก แต่ยังไม่เห็นนี่พูดว่าคนมีอารมณ์อ่อน <coughs> ความรู้สึกมันจะบอกว่าเวลานี้เรามีความรู้สึกอยู่ว่า มีสีนั้นมีสีนี้หรือมีคนนั้นมีคนนี้อยู่ใกล้ๆกับเรา ความรู้สึกนี่ต้องใช้อาศัยความรู้สึกจุดแรกที่มีความรู้สึกขึ้นเมื่อถูกคำถาม เขาถามว่าเวลานี้เห็นพระพุทธเจ้าไหม ความรู้สึกมันว่าเห็น ก็ต้องตอบว่าเห็น เขาถามว่าพระพุทธเจ้าทรงเครื่องสีขาวหรือสีเหลือง แต่ความรู้สึกมันบอกว่าสีแดง ก็ตอบว่าสีแดง ต้องตอบตามความรู้สึก รู้สึกยังไงตอบแบบนั้น การเห็นสีสันวรรณะ ย่อมเห็นไม่เสมอกันด้วยกำลังของสมาธิและวิปัสสนาญาณ อย่าไปกลัวครูผู้แนะนำเขาว่าเขาจะด่าเขาจะว่า ความจริงครูผู้แนะนำเนี่ยเขาประสบการณ์มาก่อนเขาไม่ด่าเขาไม่ว่าเขารู้ว่าการฝึกใหม่ๆมันเป็นยังไง เราต้องใช้กำลังใจเขาควบคุม ต่อมาสมมติว่า ขอให้ท่านจงตั้งใจอาราธนาบารมีขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า หรือใครก็ตามให้นำข้าพระพุทธเจ้าเข้าไปสู่พระจุฬามณีเจดีย์สถาน เราไม่เห็นว่าหนอะไรเจียดเอาจิตพุ่งไปเลย ว่าพระจุฬามณีเขาลือกันว่าเป็นเจดีย์ รูปร่างลักษณะสีนั่นบ้างสีนี้บ้างแต่ละคนเห็นสีไม่เหมือนกันนั่นเป็นกำลังของสมาธิครูเขาจะไม่ว่า เราก็จับจิตพุ่งออกไป ให้มีความรู้สึกว่าเวลานี้เราอยู่ข้างนอกหรือข้างในพระจุฬามณี แต่ว่าครูผู้ฝึกเขารู้ ใช้กำลังจิตขึ้นไปในครูผู้ฝึกเขาเห็นเพราะจิตเขาเป็นทิพย์ ถ้าเขาเห็นว่าอยู่ข้างนอกเขาก็จะบอกเขาจะถามว่าเวลานี้พระจุฬามณีเป็นสีอะไร เขาถามคนอื่นมาก่อนคนอื่นเอาตอบว่าสีขาวบ้างสีเหลืองบ้าง แต่เรามันรู้สึกว่าเป็นสีเขียวแล้วก็ตอบว่าเขียว ไม่มีผิดเพราะจุฬามณีมี7สี ก็สุดแล้วเราจะเห็นสีสมาธิมันยังแคบ ตอนนั้นไปครูจะบอกว่าให้ท่านเข้าพระจุฬามณีไปไหว้พระพุทธเจ้าในนั้น เราก็สมมติใจตัดสินใจว่าเข้าละ มันเข้าหรือไม่เข้าก็ช่างเอาเข้า เข้าก็เข้ากัน สร้างความรู้สึกในใจว่าเวลานี้เราอยู่ในพระจุฬามณี เขาถามว่าเห็นพระพุทธเจ้าไหมเราก็รวบรวมกำลังใจ ว่าเวลานี้พระพุทธเจ้าอยู่ที่ไหนบางคนก็ตอบได้ทันทีถ้าสมาธิเขาดี ความรู้สึกบอกว่าพระพุทธเจ้าอยู่ตรงนั้นตรงนี้เราก็บอกไป แต่ว่าถามว่าพระพุทธเจ้าทรงสีอะไร ความรู้สึกมันบอกไงก็ว่าไปตามนั้น แต่ว่าการถามนี่ถ้าเราบอกว่ายังไม่เห็นครูเขาจะแนะนำวิธีพิจารณาของจิต เมื่อครูแนะนำวิธีพิจารณาของจิตเวลาเขาพูดนำเราให้เราคิดตามไปตามคำพูดเขาทันที ไม่ใช่เราเขาพูดจบแต่ละคำเราจับจุดนั้นทันที ตัดสินใจว่าจุดนี้แหละเป็นจุดที่เราจะเข้าถึง เอากันง่ายๆแบบนี้ แล้วต่อมาถ้าครูบอกถามว่าพระพุทธเจ้าทรงประทับอยู่ที่ไหน นั่งห้อยขาหรือว่านั่งขัดสมาธิสีอะไร ถ้าจิตมันบอกยังไงก็ว่าไปตามนั้น ถ้าหากบอกว่าไม่รู้ ถ้าจิตมันไม่รู้ก็บอกครูว่าไม่รู้แต่การฝึกนี่ก็ต้องขอไปโปรดทราบ เพราะเรื่องของอภิญญากับวิชาสามไม่ใช่ของเล็กเขาฝึกกันยากมาก แต่ว่าที่ได้ตำรับมาใหม่จากท่านผู้มีความรู้พิเศษ ท่านให้มานี่รู้สึกว่าทำได้ง่ายมาก แต่ก็อย่าลืมว่าต้องมีพรหมวิหารสี่มีศีลบริสุทธิ์ แล้วก็จิตไม่คบกับนิวรณ์ห้าประการ สำหรับพรหมวิหารสี่กับศีลบริสุทธิ์นี่ต้องตลอด ว่ากันตลอดชีวิต ไม่ใช่เฉพาะมาเวลาฝึก สำหรับนิวรณ์ห้าประการในขั้นต้น ในขั้นฌานโลกีก็ระงับแต่เฉพาะเวลาเจริญสมาธิ ขณะใดที่เราเลิกไปแล้วถ้านิวรณ์มาคลุมใจสมาธิเราก็หาย ถ้าสมาธิถ้านิวรณ์เราสามารถคุมนิวรณ์ไม่ยุ่งกับใจได้สมาธิก็ทรงตัว และจงอย่าคิดว่าครูเก่งนะ ความเก่งนี่ไม่ใช่เรื่องของครู เป็นเรื่องของตัวท่านเองจะเก่งและไม่เก่งนี่อยู่ที่ท่าน เมื่อครูก็สั่งพิจารณาก็มีหลายท่านที่แรกขึ้นไปก็มืด พิจารณาไปทีสน้อยสน้อยไอ้จิตมันก็มีความรู้สึกขึ้น ว่ามีจุดแสงสว่างบ้างมีความรู้สึกว่าพระพุทธเจ้านั่งอยู่ลักษณะนั้นบ้างมีเทวดาองค์นั้นมีเทวดาองค์นี้ ถ้าจิตบอกแบบไหนเชื่อจิตทันที อย่างนี้ที่หลวงพ่อปานท่านบอกว่าถ้าแกจะฝึกกับฉัน แกต้องฝึกแบบคนโง่โง่ ถ้าโอดฉลาดฉันจะไม่ฝึกให้ไอ้นี่เป็นเรื่องเป็นความจริง แล้วก็ลองถามคนที่ฝึกได้ว่าใหม่ๆเขาก็ต้มเตี้ยมแบบเรานี่แหละ แล้วหลับตามือคลำช้าง พอต่อไปครูก็บอกว่าขอบารมีขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากับความดีของเราที่บำเพ็ญมา ขอได้ถ้าวิมานข้าพเจ้ามีอยู่ที่นิพพานขอสมเด็จพระพิชิตมารโปรดนำไปที่นั่น ตอนนี้เราก็พุ่งจิตเอาพระพุทธเจ้าไปแล้วก็ไป ไปก็ว่าใจมันก็อยู่ที่นิพพานแล้ว ถ้าจิตมีกำลังกล้าจิตพุ่งสู่นิพพานอันนี้บางคนเขาก็สว่างตั้งแต่จุฬามณีเห็นจริงๆบางคนเพิ่งจะขึ้นมาสว่างที่นิพพานเห็นวิมานไอ้เห็นนี่ไม่ใช่หลบตาเห็นความรู้สึกมันบอก เห็นว่าความรู้สึกบอกว่าพระพุทธเจ้านั่งที่นี่แต่งตัวแบบนั้นวิมานของเราแบบนี้แต่งมีสีอย่างนั้น เราแต่งตัวแบบนี้เพศเปลี่ยนไป นี่พูดถึงใหม่ๆถ้าเราฝึกอย่างนี้ทุกวันทุกวันทำจนชิน อย่างเมื่อ2-3 วันนี้คุณวิภาพรพราสิริเธอมา วันแรกเธอก็ว่ากันแบบดำน้ำนี่แหละเหมือนกับเรา รู้สึกว่าวันนั้นกระต้วงกระเตี้ยงกระต้วงเตี้ยงลากโลกถูกังกับปณิพานได้ เวลากลับมานอนเธอก็ไม่นอนเปล่า เธอก็รักษาอารมณ์ของเธอ พอเช้ามืดเธอก็ขึ้นไปหาจุดนิพพานตื่นมาใหม่ๆตอนเช้าเวลาฉันอาหารเธอมารายงาน ว่าหลวงพ่อเมื่อคืนนี้ที่จิตมีความรู้สึกสัมผัสว่าเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ไม่ได้เห็นเลย แต่บอกไปตามความรู้สึกของจิตแต่ว่าไม่เช้ามืดนี่กลับเห็นจริงๆแล้ว เห็นตรงตามนั้นไอ้อย่างนี้ไม่ใช่อุปาทาน เพราะว่าความจริงถ้าจิตมีสมาธิจิตมันเป็นทิพย์มันบอกจริง แต่ว่าถ้าเราสงสัยก็ถือว่าเราเป็นทาสของนิวรณ์ ถ้าเราเป็นทาสของนิวรณ์เอาดีอะไรไม่ได้เลย นิวรณ์เป็นกิเลส นี่ขอท่านนักปฏิบัติใหม่ พึงสร้างความเข้าใจเสียด้วยนี่ประการหนึ่ง คนที่เขามีศรัทธาจริงมีกำลังใจจริง อย่างคณะเวสารชานนท์จันทบุรี วันนี้โดยจะเป็นวันที่18เมื่อคืนวันที่17เธอมาจากจันทบุรี คนนี้ไม่เคยฝึกสมาธิมาตั้งแต่ครั้งไหนเลย เพียงแต่น้องชายเอาเทปที่เขาบันทึกไว้เวลาฝึกไปฝึกไปให้ฟังแล้วก็เปิดฟังไปเรื่อยๆนั่งฟังมั่งนอนฟังบ้าง จิตก็คิดตามไป ในที่สุดก็ท่องเที่ยวไปในภพต่างๆได้แล้วก็เห็นชัด เมื่อคืนนี้มาให้สอบถาม พอเดินเข้าไปเห็นใจของเธอใสเหมือนแก้ว ก็ยังไม่รู้ว่าเป็นใคร เมื่อถามชื่อจึงได้ทราบว่าเป็นชื่อพี่ชายของคุณสมบูรณ์เบสารชานนท์ พอเห็นจิตใสนี่ความจริงครูเขารู้จิต เห็นจิตใสนี่ที่ไหนก็ไปในหมดก็เห็นชัดหมด ให้ตั้งจิตตรงไปพระนิพพานเธอก็บอกว่าถึงแล้ว ถามว่าวิมานของเธอรูปร่างเป็นยังไงเธอบอกถูก เห็นพระพุทธเจ้าไหมเธอบอกว่าเห็น ดูตัวของเธอเองเธอบอกถูกต้อง ในที่สุดบิดามารดาของเธอตายไปแล้ว แต่ความจริงครูผู้ฝึกก็รู้ว่าพ่อแม่ของเขาที่ตายไปแล้วอยู่ที่ไหน ก็เลยต้องการให้เธอตอบบอกเวลานี้ไปหาพ่อกับแม่ที่ว่าเวลานี้อยู่ที่ไหน เธอก็ตอบว่าพ่อกับแม่ที่ตายไปอยู่ชั้นดาวดึงส์ เขาบอกให้ไปหาพ่อกับแม่ ถามว่าวิมานของพ่ออยู่ใกล้จุฬามณีไหม เธอตอบตรงเพงว่าอยู่ใกล้พระจุฬามณี ให้ถามว่าวิมานของแม่ล่ะอยู่ตรงไหน เธอก็ตอบตรงจุดอีกว่าวิมานของแม่อยู่ไกลออกไปหน่อยหนึ่ง ห่างไปหน่อยหนึ่งยังไม่ใช่คำว่าไกลว่าห่างไปหน่อยหนึ่ง เธอถามว่าเวลานี้พ่อกับแม่มาแล้วหรือยังเธอบอกมาแล้ว ความจริงครูผู้ฝึกก็รู้ว่ามาแล้วก็อยากจะทัก ถามว่าท่านดีใจไหม เขาตอบว่าท่านทั้งสองดีใจมากที่ลูกชายขึ้นมาได้ ให้ถามท่านทั้งสองว่าท่านพอใจจะไปนิพพานไหม ท่านทั้งสองก็ตอบว่าเตรียมตัวพร้อมกำลังเตรียมตัวเพื่อไปนิพพานคือบำเพ็ญบารมีต่อ นี่คนที่เขามีปัญญาและมีกำลังใจจริง เพียงแค่เอาเทปในการฝึกไปรับฟัง เขาก็สามารถทำได้ถึงเพียงนี้แล้วก็อารมณ์แจ่มใสจริงๆด้วย ฉะนั้นการฝึกที่จะได้หรือไม่ได้นี่มันอยู่ที่เรารับการฝึก ครูบาอาจารย์แนะนำอย่างนี้เราก็ไม่ใช้กำลังจิตใจตาม แล้วก็ปล่อยอารมณ์ซึมไปซะบ้างคิดไปอย่างโน้นบ้างคิดไปอย่างนี้บ้างศีลไม่บริสุทธิ์เสียบ้าง ขาดพรหมวิหารสี่ไปบ้างตกอยู่ในอำนาจของ นิวรณ์ห้าบ้างก็พัง อย่างนี้ฝึกไปเท่าไรก็ไม่มีทางได้หรอกหมด จะไปได้แล้วไอ้ที่ได้ก็ได้เหมือนกันนะมันได้เลวไม่ใช่ได้ดี เห็นได้อารมณ์เลว คำว่าอารมณ์เลวก็หมายความไม่ได้ฌานสมาบัติไม่การฝึกนี่มันต้องร่วมกันทั้งสมาธิและวิปัสสนาญาณ การที่จิตเราเคลื่อนขึ้นไปได้นั้นเป็นกำลังของสมาธิ การจะเห็นอะไรชัดและไม่ชัดเป็นกำลังของวิปัสสนาญาณ แต่ว่าสมาธิที่ฝึกเป็นสมาธิพิเศษ ที่เป็นสมาธิเนื่องโดยวิชาสามและอภิญญา ฉะนั้นท่านทั้งหลายที่ฝึกในเรื่องนี้ต้องมีความเข้มแข็ง ต้องตั้งใจให้แน่วแน่อย่างที่หลวงพ่อปานท่านบอกว่าถ้าแกจะเรียนกับฉัน แกต้องเรียนอย่างคนโง่โง่ห้ามฉลาด ทั้งนี้ก็หมายความว่าท่านทราบชัด ว่าแบบไหนมันถูกแบบไหนมันผิด เหมือนกับคนที่เดินทางไปใหม่ๆคนที่เขาเดินทางไปก่อนเขาจะบอกว่าเส้นทางนั้นเลี้ยวไปทางนั้นเส้นทางนี้เลี้ยวไปทางนี้ ถ้าเธอจะไปนั่นต้องไปเส้นทางนั้น ถ้าเราเชื่อเขาเราก็เดินตรงทางถึงจุดหมายปลายทาง ถ้าเราอดเลวนะก็อดดีไม่เป็นไรถ้าเราอดเลวไปแวะทางซ้ายแวะขวาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาผิดทางมันก็ไม่ถึง ข้อนี้มีอุปมาชั้นใด ศิษย์ผู้รับฟังอาจารย์ผู้สอนก็เหมือนกัน ก็ต้องใช้อารมณ์แบบนี้แหละ ถ้าหากว่าทำอดตัวว่าเป็นผู้ดีเป็นผู้ฉลาด นั่นก็หมายความว่าการฝึกของท่านชาติทั้งชาติไม่มีผล ในบริการหนึ่งเวลาตั้งอารมณ์ อย่าตั้งให้มันแน่นเกินไปปล่อยอารมณ์สบายๆทำจิตให้มันเป็นสุขอารมณ์เบาๆจับลมหายใจเข้าออกใช้คำภาวนาก็ดี ใช้การพิจารณาก็ดีทำแบบสบายๆอย่าให้เครียดและอย่าให้ไปนึกถึงเรื่องอื่น ให้มีอารมณ์จิตพอเป็นสุขพอดี เพียงเท่านี้การฝึกคืนเดียวก็ถึงจุดจบได้ตามความประสงค์ ตอนนี้เทปหน้าที่หนึ่งหมดไปประเดี๋ยวรับฟังเทปหน้าที่สองต่อไปใหม่ขอกลับเทปก่อน